สวัสดีครับผมหมอกระซิบครับ ถ้าผมบอกว่ารายได้แค่14,000ออก Camry ได้คุณเชื่อไหมครับ ผมแนะนำคันนี้ครับ คันนี้เป็น TOYOTA Camry นะครับดียังไงครับ คันนี้เป็นตัวหน้าใหม่แล้วปี 12 และเป็นตัวท็อปด้วย เป็นตัวไฮบริดด้วยนะไฟด้านหน้า multi ไฟตัดหมอก โซน่ารอบคันและคันนี้นะครับ ดูใกล้ๆเลยครับ คันนี้คือสีขาวมุกนะครับ ยิบยิบเลย ยิ่งโดนแสงโคตรสวย คันนี้นะครับมาพร้อมของตัวล้อแม็กนะครับ กระจกมองข้างไฟเลี้ยว กุญแจรีโมท2ตัวแบบนี้เลย และด้วยความที่เป็นรถ luxury ใช่ไหมครับ ออปชั่นทุกอย่างครบหมด เปิดปิดประตูนะครับ กุญแจใส่ในกระเป๋า นี่ เราจะเปิดประตูใช่ไหมครับ เอามือล้วงเข้าไป เท่านี้เลยปะดูต่อเลยอ่ะ คันนี้ด้วยความที่ว่าเป็นฟังก์ชันครบอย่างที่บอกครับ ทุกอย่างนี่อัตโนมัติหมดเลย โซน่ารอบคันอย่างที่บอก เปิดประตูท้ายนะครับ ด้วยรีโมทนี่ กว้างขวางมากขอบอกเลยครับ ด้านนี้จะเป็นของตัวแบตไฮบริดนะครับผมด้านนี้ผมขอบอกครับ ความกว้างเขาเนี่ยกว้างมากใส่กระเป๋าใบใหญ่ได้และไฮบริดบางคนบอกเฮ้ยมันน่ากลัวไหมผมขอบอกงี้ครับไฮบริดเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ดีมากเป็นไฟฟ้ากับเครื่องยนต์ทำงานร่วมกัน ยิ่งรถติดยิ่งรถติดๆนะครับโคตรชอบ เครื่องนะครับ2,500แต่ไปน้ำมันเหมือนเครื่อง1,200และยังไม่พอครับ แรงประหยัด เวลามันเสียพูดถึง worst case เลยนะครับ เวลาเสียของแบตไฮบริดเนี่ยเปลี่ยนเป็นเซลล์เซลล์ละพันเอง ผมมีที่ทำด้วยซื้อกับผมรับรองหายห่วง ยังไม่พอครับ คันนี้ผมทำโปรโมชั่นราคาอยู่แค่ 359,000 บาท อยู่ด้วยหมื่นที่ 349,000 พร้อมโปรฟรีดาวน์ยังไม่พอครับ คันนี้ครับพนักงานรายวันรายวีคครับรายได้แค่14,000ออกได้แล้ว ป้าไปแล้ว และยังไม่พออยู่ไหนก็ซื้อได้เพราะเรามีไฟแนนซ์บริการถึงเลย และผมขอบอกเคล็ดลับอีกที่หนึ่งครับของผม ถ้าลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์นะครับผมแต่ปิดมาแล้วนะครับ เกิน 6 เดือนนะครับ ผมมีไฟแนนซ์ลงด้วย อยากรู้ต้องรีบโทรมาแล้วแหละ มาดูความสวยงามก่อนดีกว่าครับคันนี้ดูเลยครับ ตะเข็บต่างๆ เนี่ย แนบชิดหมดเลย ขอบอกเลยคันนี้โคตรสวยมาดูต่อดีกว่า โอ้สีขาวมุกสวยมาก สีขาวเนี่ยในตลาดเนี่ยหายากแล้ว มาอยู่ที่นี่แล้วครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องดูเดี๋ยวเป็นไงบ้างปึ๊บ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 โอเคริ้วรอยจากการใช้งานมีบ้างครับ แต่ผมขอบอกเลย ราคาอย่างนี้ไม่ควรพลาดทุกประการปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเปิดก่อนปึ๊บนี่ครับโช้คอัพคู่หน้า แบตเตอรี่ไฮบริดเครื่อง 2,500 นะครับผมด้านนี้ โอ้โห ดูเลยครับ โอ้โห สวยงาม เดี๋ยวผมสตาร์ทดูเลยเป็นไงบ้าง นี่คือสตาร์ทแล้วนะครับ คือ Camry Hybrid นะครับ เวลาเราขับเนี่ย แบตเตอรี่ทำงานเนี่ย เหมือนนั่งพรมวิเศษเลย หนีเมียออกจากบ้านไม่มีใครได้ยินเสียงรถยนต์แน่ๆ บอกได้เลย และคันนี้ผมรับประกันถ้ามีชนหนักนะครับ หรือมีลุยน้ำท่วมนะครับ เอามาคืนทุกกรณีมาดูภายในดีกว่าครับ ที่ผมจอดกลางแดดอยากให้เห็นความสวยงามของสีขาวเวลาโดนแดด นี่ครับเซ็นทรัลจอไฟฟ้านะครับ เบาะหนังสลับดำโคตรสวยโคตร มา ตัวนี้นะครับเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้8ทิศทางนะครับ Airbag ABS พร้อมระบบ Cruise Control ยังไม่พอคันนี้ครับมี Park Sensor นี่กดเปิดกดปิดได้เลยนะครับยังไม่พออีกคันนี้นะครับเราสามารถวางสายรับสายจากตรงนี้ได้เลยยังไม่พอคันนี้นะครับผมเรามีของตัวหน้าจอสัมผัสด้านนี้เลยนี่ แอร์แยกซ้ายขวานะครับแล้วก็ตัวนี้เบาะนะครับ ด้านนี้เป็นเบาะ cooling seat หมายความว่าอะไรหมายความว่าเห็นเบาะรูๆนี้ไหมครับคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ย ใช่ไหมครับจะมีลมจากนี้มาเย็นๆไม่ร้อนตูดทั้งคนขับและคนนั่งเลยกล่องใส่แว่นตานะครับผมกระจกมองข้างนะครับไอ้กระจกมองคนขับกับคนนั่งมีพร้อม และตรงด้านนี้ที่ผมชอบมาสอนนี่ เห็นนี่ไหมครับ เราสามารถเลื่อนเบาะได้ด้วยครับผมเห็นไหมครับ เลื่อนเบาะได้ที่ง่ายครับเราสามารถเลื่อนคนนั่งข้างๆได้โหโรแมนติกโคตรโคตรพวงมาลัยจากประชับมือสลับหนังด้วยให้ความหรูหรานะครับผม แล้วก็กว้างด้วยขับรถใหญ่ขับไปต่างจังหวัดไม่เหนื่อยเลยใช้คำนี้ แล้วลืมบอกไปมี Memory Seat ด้วยสามารถนะครับจำเบาะนะครับเหมือนพวกรถเบนซ์ยุโรปอะไรประมาณนี้เลย มานั่งหลังดีกว่า เอ๊บ โอ้โห กว้างมากครับเนี่ยผมชอบเชื่อไหมครับอันเนี้ยออกแบบมาอะไรไหมครับเวลาเราขึ้นลงหรือเวลาเนี่ยเราเนี่ยเดินขึ้นนะครับไอ้ตัวนี้มีประโยชน์มากครับให้เราขึ้นลงง่ายขึ้นเยอะเป็นความใส่ใจที่ดีมาก เบาะตรงกลางเอาไว้วางแก้วน้ำแอร์ด้านหลังยังไม่พอยังไม่จบเดี๋ยวผมให้ดูอะไรด้านนี้นะครับจะมีของตัวม่านหลังไฟฟ้าด้วยกดเลย นี่ ความเป็นส่วนตัวยังไม่พอครับเรามีม่านตัวนี้ด้วย รถผู้บริหารแต่เราขับเองก็ได้ใครขับก็ได้ซึ่งความหรูหราขนาดนี้รายได้แค่ 14,000 ออกได้แล้ว มีคันในโชว์รูมนะครับ Camry Hybrid ตัวท็อปนะครับผมและคันนี้ซื้อสดไม่มีแวตพนักงานรายวันรายวีรายได้แค่ 14,000 ออกได้แล้วไม่หายพลาดทุกประการอย่าลืมนะครับผมสนใจคันนี้โทรมาเลยและก็ขอย้ำครับถ้าคิดถึงยังรักกันอยู่โทรมานะครับผมทักมานะครับผมสวัสดีครับ